เป็นครูพี่พรเจ้าของแบรนด์นพเก้าได้ยังไงนะคะ ย้อนกลับไปอะค่ะในวันที่ครูคลอดลูกเสร็จอะค่ะแล้วครูหายใจด้วยตัวเองไม่ได้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ต้องใช้ปากหายใจนะคะเสร็จแล้วให้นมลูกก็เป็นน้ำเลือดลูกดูดนมเป็นน้ำเลือดตลอดเลยนะคะจึงไปให้หมอตรวจอย่างละเอียดถึงได้รู้ว่าเส้นเลือดใหญ่หัวใจมันฉีกเป็นสองฝั่งนะคะแต่หลายคนคิดว่าเวอร์หรือเปล่าทำไมไม่ตายคุณไม่ต้องตกใจค่ะเพราะว่าหมอก็ยังคิดแบบนั้น แล้วก็บอกว่าถ้าผ่าออกมาแล้วต้องยอมรับนะว่าจะต้องมีเปอร์เซ็นต์รอดเพียงแค่ 3% เท่านั้น คือมันเป็นอะไรที่เราต้องเลือกอะค่ะเลือกระหว่างไม่ผ่ากับผ่ามีเปอร์เซ็นต์รอด 3% หลังจากนั้นครูก็ได้คิวผ่าตัดวันที่28 กันยาจากนั้นพอผ่าตัดอะค่ะ3 วันแรกก็นะคะเกือบไม่รอดแหละเพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดที่ใหญ่มากกว่าจะผ่านมาวันนี้ครูต่อสู้หนักมากค่ะ ครูต่อสู้กับชีวิตใหม่ของครูหนักมาก ชีวิตใหม่ที่ครูก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะคะว่าครูจะรอดได้ยังไงในเมื่อครูรอดมาแล้วครูมีหนี้30 ล้านพร้อมกับร่างกายที่ไม่สามารถทำงานได้เลยหมอบอกให้เป็นคนขี้เกียจ อยู่เฉยๆครูแรกเลยค่ะ ตายไม่เป็นไรขอให้ฉันทำอะไรก็ได้ให้มีเงินได้ปลดหนี้ให้อะไรแบบนี้ค่ะครูก็มาทำงานหนักอีกครั้งหนึ่งประมาณ3 ปี ครูค่ะ เส้นเลือดใหญ่ฉีกอีกครั้งหนึ่ง แต่รอบนี้ไม่สามารถผ่าได้แล้วเพราะไม่สามารถที่จะตัดต่ออวัยวะตรงไหนได้แล้วเพราะรอบนี้มันฉีกขึ้นที่จะมาขึ้นตรงคอนะคะ วันนั้นก็เลยตัดสินใจค่ะบริจาคร่างกายไปเลยนะคะพอกลับมาครูก็เลิกครูก็ไม่กินยาเคมีอีกเลยนับจากวันนั้นนะคะนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ ครูยังไม่ไปหาหมออีกเลยแล้วตัดสินใจไม่กินยาเคมีเอง ทั้งๆที่ต้องกินตลอดชีวิตแต่ไม่กินเลือกที่จะหาวิธีการดูแลตัวเองด้วยตัวเอง รับผิดชอบตัวเองนั่นแหละค่ะเป็นที่มาที่ทำไมครูถึงผลิตสมุนไพรเพราะครูเลือกที่จะใช้สมุนไพรดูแลตัวเองตั้งแต่นั้นถึงนี้ประมาณเข้าปีที่8แล้วค่ะพอๆกับช่วงที่ครูปฏิบัติธรรมพอดีนะคะเพราะช่วงนั้นอย่างที่บอกค่ะอะไรมาครูจะเต็มค่ะสวดมนต์ไปทำสมาธิไปปฏิบัติธรรมหมดทุกอย่างทุกทางค่ะอะไรที่ใจจะสบายอะไรที่จะอยู่ได้มากขึ้นฟังธรรมะจากคนไม่เคยฟังก็ฟังธรรมะหันหน้าเข้าหาธรรมะอะไรแบบนี้ค่ะหลายสิ่งหลายอย่างจนในที่สุดเลือกสมุนไพรให้ดูแลตัวเองศึกษาอย่างแบบจริงจังอะค่ะไม่ใช่ทำเล่นทำหัวนะคะ เพื่อต้องการดูแลตัวเองคุณคิดดูนะคะจากวันนั้นค่ะต้มสมุนไพรกินมาตลอดค่ะนะคะสุขภาพดีค่ะสุขภาพดีมาตลอดจนในที่สุดค่ะ ก็เอาสิ่งที่เราคิดค้นมานั่นแหละ เอามาทำเป็นสร้างอาชีพ ถ้าทุกวันนี้ค่ะคุณอยากช่วยคนจริงๆให้ทุกคนได้แบบมีทางรอดเราไม่ได้บอกว่าสมุนไพรมันจะช่วยได้ทุกโรคเราไม่รู้หรอกค่ะเพราะเราไม่ใช่หมอ แต่เรารู้แค่ว่าเรามีของดีเรามีสิ่งที่ดีแล้วเราอยากบอกต่อเธอนะ คำพูดของครูคำแรกค่ะใครเจอฉันคนนั้นโชคดีครูโดนเบ๊ะปากมองบนตลอดโอ้ยมึงดีมาจากไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่ครูไม่เคยสนใจค่ะ เพราะครูคือคนโชคดีไงคะคือคนที่ข้างบนเลือกให้อยู่ต่อนี่คือคนโชคดีนะคะ เพราะเราอยู่ต่อคุณดูสิคะ ทุกอย่างดีขึ้นราวปาฏิหาริย์ครอบครัวเราจากเป็นหนี้กลายเป็นมหาเศรษฐีในวันที่ครูไม่รู้ว่าครูจะทำอะไรครูแย่แล้วครูเชื่อว่าครูยังมีบุญเหลืออยู่ เราก็ร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราทำแต่บุญสร้างแต่กุศลนะคะเราพูดแต่เรื่องดีๆคิดแต่สิ่งดีๆสร้างแต่สิ่งดีๆแน่นอนค่ะสิ่งที่เราร้องขอเกิดขึ้นค่ะครูเจอธุรกิจของตัวเองที่มาจากตัวเองแค่คำพูดที่ว่า จงมองสิ่งใกล้ตัวให้เป็นธุรกิจ กับคำที่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะพาเราไปสู่จุดที่ดีที่สุดเสมอ คำพูดแค่นี้เองค่ะ มันก็สามารถทำให้เราสว่างได้เพราะอะไรบุญเราถึงพร้อมค่ะเมื่อเราบุญถึงพร้อมกับคำพูดหรือการกระทำหรือคุณบุญถึงพร้อมกับครูครูบุญถึงพร้อมกับคุณชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันทีค่ะ เพราะคุณฟังแล้วเข้าใจเปลี่ยน mindset ตัวเองเปลี่ยนความคิดตัวเองได้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนอย่างน่ามหัศจรรย์คนที่เป็นหนี้30 ล้านแต่ทุกวันนี้ ทำธุรกิจหลักพันเงินหลักไม่รู้กี่ร้อยนะคะก็ไม่รู้ว่าเรียกว่ามหัศจรรย์หรือเปล่านี่แหละค่ะปาฏิหาริย์มันจึงเกิดกับครูในวันนี้ซึ่งเป็นครูพี่พรที่ เปลี่ยนทั้งภายนอกและภายใน